สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ก็โอ้แปดโมงแล้ว ผมยังไม่ได้วิ่งดินเลย เอ่อ เอาน้ำมันมาส่งไว้ให้จานโอครับ พอดีผมไปเอาน้ำมันมาก็ไปคุยเรื่อง ลงน้ำมันให้ เอ่อ รถพี่วุฒินะ พอจะได้ เอ่อ ไอ้นี่ไง จะได้ไม่ต้องวิ่งไปซื้อนะครับ เมื่อกี้ก็โทรหาโอก็เดี๋ยวจะเอาน้ำมันมาลงไว้ที่นี่ให้นะครับ เอาน้ำมันมาลงไว้ที่นี่ให้ ให้โอมาเติมที่แปลงนะครับ ที่แปลง ไอ ผมก็จะกลับเอาน้ำมันไปเติมเจ้าอินดี้ เดี๋ยวเรามาที่หน้างานที่แปลงเทก่อน ได้ข่าวว่าจานโอโทรมาบอกว่า เด็กก้าเรียบร้อยแล้วครับ ไม่รู้ว่า อ่า แจ็คพอตอะไรเห็นบอกว่า อ่าไอ้นี่กระเด็นเลย กระจายเลยเดือยหมูพุ่งออกมาเลย ว่าดิ้นดิ้นยากดิ้นเยอะไปหน่อย โอ้ย กว่าจะได้ทำงานแต่ละวัน โอ้น้อง เอา นี่ครับ อ่า ตอนนี้ตั้งโปรแกรมโทรศัพท์ใหม่แล้ว เพิ่มการสั่น อ่า น้องๆก็วิ่งกันแล้ว นะครับ เอาน้ำมันมาไว้ให้จานโอ สองแกลลอน นะครับ แกลลอนละ อ่า เกือบแปดร้อยนะครับ บรรทุกน้ำมันยังกะ เท่าแก่แมคโครเลยโอ้ เอา เออ รถบริษัท ได้ข่าวว่ารถแรง คันไหนเดือยหมูกระจายไม่รู้นะครับ ว่าจมแล้วก็ดิ้น งานแบบนี้ดิ้นไม่ได้ครับแมคโครอยู่ใกล้ก็แมคโครก็ต้องเดิน อาแหลงอาแหลงทำงานใหญ่เลย คันไหนล่ะพัง คันไหนพัง
ผมนี่นะ
เอาคือว่าเดือยหมูกระจายเลย ว่าจมเรา พุ่งเดือยหมูพุ่งออกมาเลยว่าสันว่า ว่ารถเด็กกาเด็กกาอะไรคันขาว
โอ้รถปันน้องขนมเหรอ
รถน้องสนม อู้
เล็กหน่อยครับ
เด็กหน่อยครับ ว่าเดือยหมูพุ่งออกมาเลยว่าสันว่า
คุณนี่นะครับ
แสดงว่าน็อตขาดหมดอะเนาะ เออ
เพื่อการที่เขา
เออว่าเด็กกาสีขาวว่าสันว่าโอ้เอาเดี๋ยวเอาน้ำมันไปใส่รถก่อน โอ้ เมดหลายปานนี้บ่อยู่นี่เมื่อคืนนี่ <laughs> เสมียนครับเสมียน เกรดเดอร์ก็ว่าท่านใด ติงอยู่พี่น้อง อ่า เพิ่นสั่งอะไรไปแล้วครับถอดปั๊มไปแล้วเห็นบ่นี่ ปั๊มบ่ทันมาว่าซั่นว่า ถอดปั๊มไปเฮ็ดนะครับ ปั๊มพัง อ่าเอาใบมีดขึ้นลงบ่ได้นะครับเอาใบมีดขึ้นลงบ่ได้ หมดเป็นแสนว่าซั่นว่าจ่าเอกว่า นะครับกระทา ถ้าอะไรมากก็จังสิได้ไป เคลียร์ลิงทางให้ชาวบ้านเพิ่นนะครับ ก็ฝากบอกชาวบ้านให้เข้าใจในเด้อพี่น้องเอ้ย เอานี่ครับสำหรับคลิปนี้ พาพี่น้องมา อ่า หน้างานครับเอาน้ำมันมาส่งไว้ให้จานโอ เอา โอ้รถน้ำกับยางหัว โอ้ยสารพัดเลยเนาะแต่ละมือนี่ ยางรั่วยางรั่วรถน้ำเรา บานนี้ แห้งเอามาจอดไว้ ข้างโคกไว้ทั้งนี้น้ำกระยศว่า เป็นตมหมดแล้วแถวนี้ ไปะ เดี๋ยวผมจะรีบไปเอารถ นะครับเดี๋ยวเอา น้ำมันไปเติมดูดิ ยก ไอ้นี่โดนรถตัวเอง เดี๋ยวกลับไปถึงกรุงเทพต้องขัดขัดยาออก ตอนเช้าก็คือผมไม่รอแล้วผมไม่รอ ไปเอารถก่อน เอาน้ำมันมาไว้ให้ขั้นชมพู่ เออบอกเพื่อนเด้อน้ำมันอยู่นี่ คันชมพู่คันหอนปูปูนั่น เออดินด้วนนั่น ครับ นี่ครับเสมียนเช็คเที่ยว เสมียนเช็คเที่ยว กินบาทกินเบียร์โคตรเก่ง รถสิบล้อมาครับ ต้องให้เข้าไปก่อน ลูกพี่ใหญ่มา รถเยอะนะครับต้องระมัดระวัง นะ จะเข้าจะออกก็ระมัดระวังนิดนึง มาดูกันว่าระหว่างทางที่เราวิ่งกลับไปเนี่ยเราจะสวนทางกับใครมั่ง จะมีรถดินวิ่งออกมาไหมจานโอถอยใส่ดินอยู่ครับ ผมคิดว่าน่าจะสวนทางกับจานโอแหละ ผมก็จะเอาน้ำมันไปใส่อินดี้แล้วก็รีบ มาวิ่งงาน เมื่อคืนนี้ก็นั่งทำโปรแกรมโทรศัพท์นะครับ ระบบกันสั่นสะเทือน อ่ามันมีโปรแกรมให้หมดเลยแต่ว่ามันต้องเข้าไปตั้งค่าใช่ไหม ผมก็เข้าไปที่ตั้งค่ามันตั้งค่าระบบเขา เพราะว่า อ่าเราซื้อโทรศัพท์ มาเราก็ไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากมายเนาะ ก็ลองมาลุ้นดูดูครับว่าอ่าภาพที่มันออกมาแล้วมันยังจะ อ่าเขย่าและสั่นสะเทือนมากไหมนะครับผม แต่ก็สังเกตแล้วผมก็ว่ามันดูดีกว่าเดิมอยู่นะ มันดูนิ่งขึ้นนะครับภาพ การจับภาพเคลื่อนไหวอ่ะมันก็ มันไม่ได้ดิ้นดึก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 แต่ว่าไอ้ไม้กันสั่นไม้จับ มือไอ้อะไรเขาเรียกว่าไอ้ที่ตัวจับโทรศัพท์บนรถดำอ่ะ ยังไงมันก็ต้องสั่นก็ต้องดิ้นเพราะว่า อ่ารถเราวิ่งเข้าบ่อออกบ่อเนาะ แล้วรถบรรทุกอ่ะความนิ่มนวลมันไม่ได้เหมือนกับ รถเล็ก ไปพี่น้อง สิบล้อเสียพจน์ คันนี้เจ้าของรถคันนี้ก็รู้จักกันนะครับ รถพี่พจน์ คนในหมู่บ้านนะครับคนใน บ้านใหญ่ แกมีล็อกกี้คันหนึ่งแล้วก็มี เอ่อ ฮีโน่อีกคันหนึ่งครับ อันนี้เขาน่าจะวิ่ง ไอ้นี่มา น่าจะวิ่งของลงกรุงเทพมาแล้วก็ ไม่ได้มีของติดกลับมาด้วยนะเนี่ยปกติแกจะมีขี้ไก่มีอะไรมาแต่ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงของขี้ไก่เนาะ ขี้ไก่หมดแล้วเพราะว่าคนทำนาแล้วขี้ไก่ก็ต้องต้องเป็นช่วงที่คนกำลังจะลงทำนา โอเคถึงทางเลี้ยวแล้ว โอ้มันขับรถยังไงวะ เดือยหมูพุ่งออกมาเลยจานโอบอก โอ้ แมคโครก็จอดอยู่นั่นจมก็ ให้ดันตูดเอา ตีไฟเลี้ยวตามตูดผมมาแล้วสิบล้อ นู่นมาแล้วคันหนึ่งรถใครไม่รู้ครับ อ่าระยะทางวิ่งไปกลับนะครับเมื่อวานจานโอแกจับเลขไมล์ดูแล้วนะครับ อยู่ที่ อ่าสิบแปดกิโลครับผม สิบแปดกิโลไปกลับสิบแปดกิโลก็ ดีง่ายเนาะขาละเก้ากิโลนะครับ ตีไปเลยขาละเก้ากิโล เที่ยวละสามร้อยบาท ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ตอนนี้มีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาดูคลิปอ่ะ นี่ครับผมไปแล้วรถชายใหญ่ เอิร์ธเอิร์ธ ก็คือถามมาว่ารับรถเพิ่มไหมก็ยังยังไม่ได้รับเพิ่มนะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้รถ ที่วิ่งสต็อกลูกลังนี่ก็ อ่า ครบแล้วนะครับครบแล้ว นะแต่ต้องมารอดูตอน งานวิ่งดินทางแล้วกันนะครับวิ่งทาง อ่าวิ่งหน้าดินนะครับว่า ทางทีมงาน อุบลดัมซิ่งเนี่ย จะแจ้งมาหรือเปล่าว่าให้เรา หารถให้เพิ่มเติม แต่ถ้า ช่วงนั้นก็น่าจะน่าจะมีรถเพิ่มอยู่แล้วครับ เพราะว่าทีมงานของเราก็ยัง ยังมาไม่หมดไม่ครบเหมือนกันนะครับ เจ้านมเย็นมาแล้วครับนุ่น นมเย็น มาแล้ว จันโอจันโอ ไปแล้วครับนมเย็นไปแล้ว <laughs> เที่ยวที่สองแล้วครับจันโอไปเที่ยวที่สองแล้ว แปดโมงครึ่งได้สองเที่ยวก็โอเคแล้วครับ โอ้ร้านขายปุ๋ย ทำงานแต่เช้าครับจานโอเมื่อเช้าก็ออกจากบ้านมาตั้งแต่หกโมงครึ่งเลยยังไม่เจ็ดโมงดีเลย ก็โอเคนะ ถ้า คนขับรถ ทำให้เท่าแก่แบบนี้ก็ ถือว่า มันทำเที่ยวได้อะนะครับ เพราะตอนนี้ ถือว่าจานโอเป็นคนแรกเลยที่ทำได้สิบสองเที่ยวคนอื่นก็ สิบเที่ยวสิบเอ็ดเที่ยวนะครับเต็มที่เลยมีจานโอนี่แหละได้สิบสองเที่ยวเมื่อวาน มาวันแรกก็สร้างสถิติซะแล้ว เมื่อวานนี้จานโอเติมน้ำมันไปพันห้า อ่า พอมาดูเกน้ำมันน่าจะหมดอยู่ราวๆพันสี่นิดๆนะครับ เพราะว่า น้ำมันมัน เมื่อเช้า มาเช็คเนี่ย มัน พอดีเป๊ะกับขีดเดิม นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าพันสี่นิดๆเพราะว่า มันต้องมีน้ำมันวิ่งมาบ้านไงวิ่งกลับมาบ้านก็น่าจะหมดไปนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเพราะเราไม่ได้นอนบ่อเนาะ ถาม มันต้องมีคำถามเกิดขึ้นแน่นอนว่าเอาแล้วทำไมพี่โอจานโอไม่นอนบ่อก็คือเรื่องอ่า ความเป็นอยู่นะครับ มันไม่ได้สะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันต้องหนึ่งมันต้องใช้ปั๊มลมเป่ากรองนะครับ ปั๊มลมเป่ากรอง เรื่องห้องน้ำห้องท่านะครับ อ่าการอยู่การกินเพราะว่าจานโอมาคนเดียวไม่ได้ไม่ได้มี มีทีมงานมาด้วยนะครับการอยู่กินเนี่ยก็เลยจะต้อง อ่า หากินเอง แต่ว่าผมก็ตัดปัญหาเรื่องเอ่อ การหากินเองของจานโอก็ลดค่าใช้จ่ายของน้องเข้าไป ก็คือให้มานอนที่บ้านก็ตอนเย็นก็มากินข้าว แล้วก็อาบน้ำนอนนะครับ ส่วนตอนเช้าจานโอแก ออกมาแต่เช้ามาซื้อกินเองครับ มาซื้อกินเอง เราก็เข้าใจนะ เข้าใจน้องอยู่ว่าเขาคงเกรงใจเราอะนะเขาก็เกรงใจเรา เรื่องอ่า จะกินข้าว กินน้ำอะไรตอนเช้า เพราะว่าที่อย่าลืมนะครับว่าที่อุบลเนี่ย ส่วนมากแล้วเขากินข้าวเหนียว เขาไม่ได้กินข้าวเจ้านะครับ ก็มันก็ต้องมาหุงมานึ่งก่อน นะครับ ยิ่งจานโอออกมาตั้งแต่เช้าขนาดนั้นก็ข้าวก็ยังนึ่งไม่สุก นะครับ เพราะว่าแม่ยายผมก็ หรือแฟนผมเขาก็ตื่นมานึ่งข้าวเหนียวนี่ก็ ตีห้านะครับจานโอออกมาทีเขาหกโมง เขาก็ทำนู่นทำนี่ นะครับ ถือว่าโอเคเลยจานโอ อะไรวะลมตึง แกลลอนน้ำมันลมเหรอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวเราเอาน้ำมันไปใส่เจ้าอินดี้ครับผม